หน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะค่ะ สิงโตเดอะสตาร์โพสต์ภาพนี้ทำฮือฮาทำไมถึงเป็นแบบนี้คะโด่งดังเป็นอย่างมากจากเวทีการประกวดร้องเพลงระดับประเทศอย่างเวทีเดอะสตาร์สำหรับหนุ่มสิงโตเดอะสตาร์หรือว่าสิงโตสหรัฐ ถึงแม้ว่าในตอนนี้งานในวงการบันเทิงจะห่างหายไป แต่ก็ยังได้รับความสนใจจากแฟนคลับเรื่อยๆค่ะสำหรับสิงโตและเจ้าตัวเพิ่งจบหลักสูตรนายทหารชั้นผู้บังคับหมวด ได้ติดยศเป็นทหารชั้นสัญญาบัตรอย่างเป็นทางการ ประจำการอยู่ที่สถาบันเวชศาสตร์ การบินกองทัพอากาศ ล่าสุดเจ้าตัวก็ทำแฟนๆฮือฮาอีกครั้งค่ะ เมื่อทางด้านหนุ่มสิงโตเองเปลี่ยนลุคอีกแล้ว คราวนี้เปลี่ยนจากหนุ่มหล่อใสมาเป็นหนุ่มหล่อเข้ม ไว้หนวดไว้เคราจนแทบจำลุคเดิมไม่ได้ บวกกับรูปร่างที่ล่ำบึกกล้ามโต ก็มีผลพวงมาจากการเข้าฟิตเนสแบบถี่ๆของเจ้าตัวนั่นเองค่ะ ลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ